สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ วัดนครหลวงนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นงานสมโภช 392 ปีปราสาทนครหลวงนะคะ วันนี้เราจะมาพาติมกะตังค์ พาเพื่อนๆไปดูกันข้างในงานว่าเขามีอะไรบ้าง ถึงข้างหน้านี้โบสถ์ของปราสาทนครหลวง เพราะว่า แม่ก็เพิ่งจะเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะที่นี่ เป็นวัดเก่าแก่มากเลยนะคะ ตั้ง 392 ปีแล้วนะ น้าตาเคยมาไหมครับ ยังไม่เคยเนาะ เดี๋ยวเรามาไหว้พระกันก่อนนะคะ ในโบสถ์ นี่ ดอกไม้สวยจังเลย ใช่ โบสถ์เก่ามากเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ นี่
ต้องมีพญานาคด้วย
ใช่ เพราะว่าพญานาคเขาเฝ้า โบสถ์วัดไงลูก ถอดแบบนี้ ว้าว ทุกครับก่อน เราจะต้องไหว้พระ อันนี้คือ พระอรหันต์ 8 ทิศ ศิลาพระจันทร์ลอยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าศิลาพระจันทร์ลอยนะ
ไม่รู้เรื่องการศึกษา
ได้ค่ะ
มันเหนื่อย
ไหว้ก่อน
ตอนที่โรงเรียนมันก็จะหนูต้องนั่งพับเพียบด้วยใช่นั่งพับเพียบคือนั่ง
โอเค ถูจ้าก่อน นี่คือ ศิลาพระจันทร์ลอยนะคะ
โอ้มีในหลวงเสด็จมาด้วย
ในหลวงรัชกาล
ขอให้เพื่อนไม่แกล้งขอให้ไม่แกล้งเพื่อน
อธิษฐานเลยลูกอธิษฐานเลยค่ะ เขามีบันได
ขอให้เข้าขอให้เป็นเด็กดี
พี่ติมจับมั่งพี่ติมจับมั่ง
สาธุ
สาธุด้วยสาธุก่อนสาธุพี่ติมจับมั่งค่ะ ขออธิษฐานเลย ครับ ว่าไงครับ ขอบคุณค่ะ โอ้ยติมกินอะไรค โอ้ข้าวหลาม
ไหน
จะกินเยลลี่
เดี๋ยวนี้
อร่อยไหมตีมอร่อยไหม อร่อย
เดี๋ยวนี้ตรงไหน
หวานหวานเหรอ เท่าไหร่คะ อ๋อขนมน่ากินเลย ตังเอาเยลลี่ใช่ไหมครับ เอ๊คุณป้าให้ ไปตังกินลายไหนเปิดดูดิ เยลลี่เหรอ โอ้ตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาทนครหลวงแล้วนะคะ นี่เรากำลังจะขึ้นไปข้างบนปราสาทนะ เอาพี่ติมกลัว พี่ติมไม่กล้าขึ้น อ่ะขึ้นไปลูกขึ้นไป มันชันใช่ไหมดูก่อน
ไม่ขึ้นไปอีกนะ
ค่ะ โอ้ แต่อันนี้ไม่มีพระใช่ไหม
สวยกว่า อันนี้สวยกว่า
หืม
อันนี้สวยกว่า
อืม
น้ำใส
โอ้
นี่อะไรอ่ะ แม่มันคืออะไร
อุ้ยเนื้อข้างบน กี่เหลี่ยมน่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 8เหลี่ยม
แมว
นะ คืออะไร
พระลูกพระ
ถ้าไม่เป็นแบบนั้น
เขาไม่มีเสียงเหมือนวัดชัยเลยใช่ไหม
ไม่
ขึ้นไปไหว้พระกันข้างบน
ที่มัน
โอ้ บันไดชันมากเลยนะคะเนี่ย โอ้ข้างบนลมเย็นมากเลยนะเพื่อนๆ ใช่ข้างบนลมเย็นมากเลย ว้าว
กิน
ข้างบนลมเย็นมากเลยนะ
กินหมด
แล้วมาใส่นี่ไว้
เฮ้ยอะไรอ่ะ เราเจอประตูลับ ประตูเอเลี่ยน
ประตูไฟ เขาไว้ติดไฟอันเนี้ย
ทำไม
ไปเดินไปเราเดินไปดูนู้น
ไม่เจอประตู
ใช่อากาศดี
นั่นคืออะไรอ่ะ
สนามฟุตบอล
เฮ้ย
ไม่อยู่หนูเลยอ่ะไม่มีใครรู้หนูเลยอ่ะ แม่
ครับ
เรียกว่าเล่นนี้เขาไม่ให้เข้าไป
ด้านบนมันคืออะไร
ใช่ฝั่งนี้เขาไม่ให้เข้าเขาเปิดประตูเดียว
เพราะว่าอะไร
เขามาหลุดมาได้ไง เฉย ไปแล้วอ่ะ
What? What the hell?
โอ้ยไม่ต้องไปเก็บลูกของใครก็ไม่รู้
ไหนอ่ะ
นี่
เอออย่าจับ
อย่าไปจับนะของใครไม่รู้ อันนี้เป็น
พระที่นี่หรือเปล่าที่เขาลืมมอง
เขาไม่ให้เก็บไปทั่วนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะคะ ไปไหว้ นมัสการพระข้างบนกันนะ นี่แม่ก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะคะ เนี่ย
อ้าวอีกแล้ว เป็นเหล็ก
ไป ค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้นนะ ระวังตกนะ มีทางเข้านะคะ
อันนี้นั่งได้หรือเปล่า
ได้ลูก มีทางเข้า อันนี้ข้างบนยอดปราสาทแล้วนะ ดูสิโอ้พระเก่าแก่มากเลยนะคะ
สบายขึ้นหน่อย
อ่ะเรามาไหว้พระก่อน ตรงนี้เป็นองค์พ่อพิฆเนศนะคะ
ขอเล่นหน่อย
เดี๋ยวเขาไปซื้อใหม่ก็ได้
ดอกไม้สวยมากเลยนะคะเนี่ย นี่
เฮ้ย ตีได้เปล่า
ได้ครับ
ตีด้วยตีด้วย
อีกครั้งหนึ่ง โอเคไปพี่เต็มไป พอแล้วพอแล้ว
สี่ครั้งแล้วแม่
โอเค ไปเราไปไหว้กันในโบสถ์ก่อน
เอ้าทำไมมัน
ดูหลวงพ่อสิเขาเก่าแก่มากเลยนะ ฮะ พระพิฆเนศหนูอ่ะเขาจะพานำพาสารทุกอย่างอ่ะที่เราบอกกับหนูอ่ะเดี๋ยวหนูเขาจะเอาไปสารเนี้ยไปบอกพระพิฆเนศให้เรา ใช่ถ้าเราอยากขอพรอะไรนะ ไปแล้ว ข้างในเป็น รอยพระพุทธบาท400ปราสาทนครหลวง โอ้ นี่นะคะรอยพระพุทธบาทนะใหญ่มากเลย
มีเยอะจังเลย
โอ้ใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆ อันนี้คือรอยพระพุทธบาท400นะคะ
แม่คะ
ค่ะ
แล้วทำไม เขาโยนเหรียญมาทำอะไร
ทำบุญลูก
แล้วทำไมบางทีมันก็
ลองโยนพระบาทดิ ทุจ้าก่อนทุกครับก่อน ทุกครับทุกค่ะโอเค นี่ดูลมเย็นนี่
ร้อนร้อนมากเลย
โอ้พระเก่าแก่มากเลยนะคะเนี่ย
ล็อกเรียบร้อยฮะ
ครับ ในหลวงรัชกาลที่9เคยมาด้วยนะคะเนี่ย มานมัสการรอยพระพุทธบาท400เนาะ สาธุ ปัปพะเตก
ปะพะเต
กุสันโถ
กุสันโถ
โกนาคะมะโม
โกนาคะวะ
โอ้โห
โอ้โหเขาให้หลายเลขเลยนะ
โคตรเยอะ
ต้องเอาไปให้ยายนะทำเหรียญ
ตังบอกจะขอหวย
จะได้เยอะเกินปะ
อุ้ยมาแล้ว เลขอะไร
ตอนที่สอง
โอ้2 กับ 2เมื่อกี้ได้2 กับ 4นะคะคราวนี้ได้2 กับ 2นี่อีกฝั่งหนึ่งนะคะอีกฝั่งหนึ่งของปราสาทเนาะ โอ้
ไปดู
เป็นนครหลวงนครวัดนะคะปราสาทนครหลวง
นี่ตรงนี้กว่า
ลมเย็นมากเลยนะคะ เพราะว่าสูงเนาะ
มีพระอยู่ นั่นน่ะ ไปไหมไปไหว้มา เฮ้ยไม่มีไก่ยนเลยนะ ไหนอะ พระตรงนู้นเหรอ
ชั้นแรกด้านหลังปราสาท อ๋อตรงนู้นน่ะ นี่ เราไปดูกัน
นี่เอาออกได้นะ
แต่ว่าเขาว่าติดดินเมื่อก่อนน่าจะเป็นดินเหนียวแล้วลูกเนี่ย
เหนียว
เห็นไหม ที่เขาเอามาแปะไว้อะ
แม่แต่ว่า
โอ้อันนี้คือเขาสมบูรณ์มากเลยนะตรงมนเขาเรียกอะไรนะซุ้มนี้ ฮะครับ นี่ไงนี่ไง โอ้เขาปิดเหรอ
เขาปิดแล้วฝนอาจจะตก
นี่ไงเขาปิด เขากลัวฝนตกลงมาช้าพระลูก แล้วพาเขาจะเสียหายเนาะ
แม่ดูนู่นดิจิ้งจกอ่ะ จิ้งจกจะบาปปะ
ไม่บาปหรอกลูกสัตว์มันไม่รู้เรื่อง ไป
หนูกลัวจิ้งจก รีบหนีไปกันเถอะ
ไป เด็กๆจะมาเล่นของเล่นกันแล้วนะคะเนี่ย
แต่แม่ต้องรีบเอากินน้ำปุ๊บแล้วก็มาเลย
โอเค ตังกับติมเขาจะไปเล่น เป่าลมแล้วนะคะ เดินดุยๆไปแล้ว
อยู่กับหนูได้ไหม ซื้อบัตร ซื้อบัตร เล่นตรงนี้ ซื้อบัตรให้ตรงนี้พักก่อนไหม
โอเค เอาไปเล่นเลยอยากเล่นไหนเล่นเลยลูก บัตรกำลังมา โอ้เด็กๆเล่นกันสนุกเลยนะคะเนี่ยเขามีเพื่อนใหม่แล้วนะคะ เพื่อนชื่ออะไรนะ อ๋อเพื่อนชื่อเบล เจอน้องเบลนะคะวันนี้ เด็กๆมีเพื่อนใหม่เลยนะ แม่จะลองขึ้นชิงช้าสวรรค์นะไม่ได้ขึ้นมานานมากแล้วเนี่ย ขึ้นแล้วนะ ไม่ได้ขึ้นมานานมากแล้วนะคะเนี่ย โอ้ เห็นเกมกับตังหรือเปล่าทุกคน
จะร่วงแล้ว
เฮ้ยกลัว โอ้ยสูงมากเลยอะทุกคน โอ้ยสูงมากเลยนะคะเนี่ย อ้ายเสียว โอ้ยไม่ได้ขึ้นนานมากแล้วนะ โอ้ยน่ากลัว เลยนะคะเนี่ย ตังนะคะ เล่นอยู่ ชวนมาขึ้นก็ไม่ยอมขึ้นนะสงสัยน้องกลัว มันสูงมากเลยนะคะทุกคนดูสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันสั่นด้วยอ่ะ
ให้นั่งนานๆนะครับ อยากถ่ายรูปกับลูกหมูแม่หมูครอบครัวหมูแค่นะลูกแม่ หรือว่าน้องกระต่ายนะสวยงามได้นะครับ
บ๊ายบายเพื่อนก่อนบ๊ายบายเพื่อนก่อน
รถหอรถสไตล์จะปี หิวน้ำด้วยไซเดอร์นะครับ
สองอันสองอันสอง ไอ้หยิบคนละสอง โอเคถือไปเลยไหนพี่ตังได้อะไร ไหนพี่ตังได้อะไร ไอติมได้อะไรคะ นี่เล่นมาเหนื่อยๆเนาะ กินไอติมแท่งแล้วเท่าไหร่คะ ร้านขนมของเล่นของเด็กเลยของคู่กันนะคะ มีไหมล่ะ เด็กๆมันเลือกฟองดูนะคะ เลือกเลยลูก คนละ3 5 4 1นี่ขนมน่ากินจ้ะ อันนี้ไมโลไมโลลูก ไมโลโรงเรียน ไมโลการ์ตูน วันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะคะ เรามาเที่ยวปราสาทนครหลวงครั้งแรกเนาะ แล้วเขาก็มีงาน ใช่ แล้วก็มีเพื่อนใหม่ด้วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ติมกะตังด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย